สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ ตื่นแต่เช้า มา ซื้ออาหาร เพราะว่าวันนี้เป็น วันสุดท้ายค่ะ ทอดผ้าบังสุกุล ก็เลยต้องตื่นแต่เช้า มาซื้อของไปประกอบอาหารค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 3นะคะ มา
เนี่ยลูกก็ต้องเฮ็ด
ค่ะ มาซื้อของหวาน
ทุกอย่างแกงไทยเราต้อง
เอาอย่าง
น้ำเชื่อมมีบ่ทุกแนวเราบ่ต้องไปเฮ็ดยาก
บ่เป็นหยังค่ะซื้อแต่ของหวานมื้อนี้ล่ะ
โอ้ย
แม่นนี่ ถือทอด
ใช่
แล้วนั่นไง
บ่ถ้าน้ำเชื่อมเลยก็ได้นะลูกบ่ต้องไปเฮ็ดยาก
เดี๋ยวแน่ก่อนเดี๋ยว เออมันเพื่อนยังหาเองจังกับพ่อเนี่ย
ฉันย่างมาทางนี้อยู่หลง
อันนี้คือ อะไรแบบจังหัน
อิหยัง
จังหันพระ วันนี้คือวันสุดท้ายที
บ่แม่น่บังสกุล
จะต้องทำบุญนะครับวันนี้ ก็เลย เออหมูจังหันจังหันเนาะ จังหัน พระเช้าเหรอ พระเช้านะครับ
ถือหยังอีกวะ
หกถุง
จักถุงละค่ะอยู่หั่น
ลูกจากได้ไหมลูกจาก
ได้หกถุงแล้ว
ลูกจากนี่ป่ะครับ
จากประทันนี้
เออนั่นแหละลูกจาก
นี่เด้
จากหาทุกหา
เอาสองถุงลูกจากเออ นี่ได้ญาติกัน กินทับทิมอีกนะทับทิมเหมือนที่เพิ่นสั่ง
ซื้อไปกันตาย เออ
สองถุงทับทิม ทับทิมอีกทับทิมอีกเถอะ เจ้าทับทิมกับถุงหรอ
สามถุงแล้ว
เออสาม
แกงไทยถุง10 บาทนั่นถุงหน่อย10 บาทได้
ทักทายสวัสดีเลยนะครับตอนเช้า
แตงไทยมีบ่ค่ะ
ไม่เกี่ยวเปิดดู
มัน
แดงไทย
อย่างเดียว
คือถุงน้อย
อัน
ไม่คอม
แท้
ขั้นได้เท่านี้แหละเดี๋ยวเป็นหน่วยเอาถุงหน่อยก็10
เมนต์ด้วย
บาทแล้วบ่
อันนี้หยัง อืม
อันนั้นกับมันละร้อยอันเดียวกันนี่แหละ เอาไปเลยปะนี่10 บาทจะได้
ค่ะค่ะ
ลงโตฮะ
ค่ะ
เอาปะ
เอาอีกค่ะ
อันนี้คือตลาดในตัวเมืองนะครับในตัวจังหวัดตลาดใหญ่ ทั่วตลาดได้ นี่ ของยัง
160 เอาอีกนะคะ
ไม่เยอะนะครับเพราะว่า เช้าเกิน ตี 3 ครึ่ง เช้าเกินไปผมมาถึงตี 3นั่งจิบกาแฟตี 3 ครึ่งเองเลย นะครับ ดูผมก็สบายนะตอนนี้ ว่า เช้าหลายวัน
ต้องซื้อไปเยอะๆนะคะ
แน่นบาทเลย
กันตัวเอง
เป็นไข่ซ้ำ
นั่นนี่แหละ
สวัสดีอาเวยครับ อันนี้เขาเรียกยัง ตัวนอนตัว
อันนั้นต้องไปต้มเอง
อ๋อมันต้องไปต้ม
ตัวหนอนก็อันนี้ก็อันทับทิมนี่ก็ตัวเดียวกันเนี่ยแต่ว่า
อ๋ออันนี้ต้มแล้ว
แม่น
มีเชื่อม
เอาพวกนี้บอกไปใส่น้ำเลย
แกบอกแค่นี้
เราหาสิบถุงไง
เอาใส่ไปรถ
ตัวนั้นเชื่อมแล้ว ตัวนั้นมันจะหวานอยู่ในตัวแล้ว
เออ รถด่วนให้รถด่วนเอาไปส่งห้อง
อันนั่นไม่ใช่ว่านั่นพวกพักพวกอะไรพวกดอง
ไม่ได้ใช้ค่ะ
เนี่ยพวกเนี้ยเอาไปนี่
น้ำหวานนั่น สำเร็จไปเลยไหมนี่
คะ
สำเร็จไปเลยไหมน้ำหวานนี่
เพิ่นไปต้มมาอย่างไรเดี๋ยว
มันแถมไปเลยหรือยังไงคะนั่น
ไม่ต้องซื้อทั้งหากเหมือนกัน
เพิ่นเติมอยู่
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ต้มแล้วเนาะ
นู่นถ้าเอาแบบมึงก็นอนน้ำตาล
ต้มหมดเลย
มัน
เอามีที่บ้านเขาต้มอยู่
ไม่เป็นไรค่ะมีแล้วค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเพิ่งเอาสิ
10 บาทแค่
10 บาท
อ่ะมันโอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไข่มุก
เออมันใส่ด้วยกันไม่ได้ปะ
มันสบาย
นี่แหละอันที่ต้องใส่ของหวานก็คืออันนี้แหละสองอันนี้
อันนี้แหละมันหลายอันแล้วก็บอกส่งซื้อแค่นี้
ได้
เอาไปสักสองอันวะ ย่างละสองอันไปรถ
ฟักทองกับมัน
เออเอาไปรถย่างละสองอัน เออ
ลดให้เด้อแม่ค่ะ
รถมีรถส่งมีเดี๋ยวจะไปส่งให้ดอก
ลดราคาให้หน่อยค่ะ
เท้าแท้ โดนครับ
หนึ่งสอง
โดนใช้มาซื้อ
สาม
ตลาดครับซื้อของตลาด
เดี๋ยวแถมให้ก็ได้
หกห้า
ครับแถมเลยครับ
เดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวแถมให้ไป
สามสี่ห้าหก
ปกติผมมา3 วันแล้วแต่ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่า
เอาสีแดง
นี่ปะคะ
ผมนอนอยู่บนรถ
แถม
ทับทิม
ให้พี่สาวมาเดินให้เจ๊แอมมาเดินกับย่าเขา แต่ทีนี้
700
วันนี้เจ๊แอมมากับผมสองคนเลยต้องมาเดินด้วยครับเป็นเพื่อน
บอกทะเบียนเนี่ยเด้อ บอกทะเบียนรถเลยเด้อ
นี่ก็มาซื้อหัวกะทินะคะ3 กิโล
แล้วเรามาซื้อแต่ของหวาน ซื้อแต่ของหวาน
อันนี้เป็นหางกะทิใช่ไหมคะ
ครับผม
หางกะทิ บ่ค่ะ ซื้ออันนั้นซื้อได้บ่คะนั่นนะอันซื้อ โอ้ ว่าจะไปใส่ข้าวต้มหัวงอกไหมคะ
ข้าวห้วยใส่อย่างนี้
นี่แหมว่าสิซื้ออันนี้นะ
อันเอาบักพร้าวขูดอันนี้ใช่ว่าได้ลูกมันคันแล้ว
อ๋อ
แต่ซื้อต้องซื้อเป็นขูดเลยเหรอบ่
ซื้อแบบขูดเลยครับ
แบบไม่ขูดอะไรบ่ล่ะ
โอ้ซื้อเสียไปขูดแล้วอ่ะบ่มีแนวขูดครับ
เมน บอสขูดให้เอาบ่
เอาค่ะเอา
เอาครับเอาอยู่
เอาเท่าไหร่ ข้าวต้มหลายบ่
มันจักบาทนะคะหน่วยจักบาท
เท่าละร้อย
หน่วยหนึ่งโลละ100
จ้า
โลเอาโลนึง
เอาโลหนึ่งค่ะ ข้าวต้มปอประมาณกะตาหนึ่ง
เอาโลนึงเอาไปโลนึงกับหลายแหละที่เดียวครึ่งโลอ่ะ
ข้าวต้มกระต่ายไงบ่ลูก
แต่ตาหนึ่งบ่ใหญ่หรอกครับ ว่าง
กะตาซักผ้าน่ะ
พ่อบ่เครื่องโลกการตักผ้า
เนี่ยซ้ำนี่
ได้พ่อบ่ข้าวต้มไปคุกนี่เครื่องโลพ่อบ่ คุกบ่ข้าวต้มหัวงอกไหมข้าวต้มบัดของบ้านเขานี่
พออยู่แล้วครับ
เอาเครื่องโลก็ได้ก่อนค่ะ
เครื่อง โลนึงหลายบทผมเบิ่งอยู่
เครื่องโล50 บาทลูก พาลงคนพวกกับคุกเลี้ยงพระมันบ่
แล้วก็หัวจักข้าวต้มหัวงอกหัวงอก
เลือกไม่นั่นให้
โอ้ยังสิบ่รู้จักคนก็เคยผ่านมาก่อนคือกัน
สวัสดีครับคุณจักริต คุณชี่กึม คุณเพชรนครพล เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับผม หนาวไหมครับทางโน้นทางคุณ ไม่หนาวครับวันนี้รู้สึกว่าไม่หนาวเลย มันเป็นแดดร้อนๆมา2-3 วันแล้วเหมือนฝนจะตก ฝนตกห้ำเข่า ดีครับ สวัสดีพี่ทะเลทองครับ แพงแท้บ้าน <laughs> แต่ได้ก็เอาเบิ้ลละพี่เอ้ยไม่ได้ช่วงเป็นดอก เท่าไหร่ก็เอาครับ เพราะว่าขี้เกียจไปขูด ทางนี้มัน มะพร้าวมันไม่ค่อยมีเหมือนทางนู้น แต่ละตามไม่ค่อยมี
อันนี้ 3 กิโลแม่นบ่คะนี่3 กิโลแม่นบ่ เอาอีกพอบ่เนาะบัดนี้ เอาอีกจัก2 โลนะคะ สองเอาเพิ่มอีกสอง
อีก2 โล แม่ย่านะครับใครมาซื้อของหวานครับยา เจเอ็ม ผมเป็น FC เห็นไหม FC รถดำเสือจารัต ขนาดพี่กินให้ผมมาผมจะใส่แค่ครั้งเดียวนอกนั้นผมใส่ไม่ได้ พุ่งออก เจ๊แอมเอาไปใส่ แต่เป็นทีมงานโทษหนึ่งมาเจ๊แอม
เครื่องโลตินี่ค่ะ
จ้า
โอ้ยเอาอีกเพียง <laughs> บ่พอจ้ะ
บ่
มันบ่พอ
อย่าว่า
ข้าวต้มกะซ่าหนึ่งพอดี
เจ๊เอาขันเอาใส่อีกขันเนื้อใส่รถหนึ่งขันแม่จ๋า
เอาอีกเครื่องโลค่ะ
มันเป็นยังไงข้าวต้มหัวหงอกก็บ่เคยเห็น
ต้มโคนมันเท่าเหรอเอาไปต้มข้าว
ข้าวต้มคนบ้านเฮาแล้วบักพร้าวนะครับน้ำตาล
อ๋อผมนึกว่ามัน
เขาจะใส่แนวขูดเนาะเดี๋ยวหมุนเข้าไปแนวขูด
ใส่
ผมว่ามันใส่ผู้เฒ่าแต่นี่มันเลยหัวงอก
เออต้มหัวงอก
คันใส่วัยรุ่นมันก็สิบ่หัวงอกหัวดำเนาะอันนี้ใส่ผู้เฒ่าก็เลยมันข้าวต้มหัวงอก
อืม พอดี
สวัสดีขอจากการทีม ร้าน
นี่ก็กำลังขูดมะพร้าวนะคะ ไม่ใช่ข้าวต้มโบราณนะข้าวต้ม มันภาษาอีสานเรียกว่าข้าวต้มหัวงอก แต่ภาคอื่นไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ
กี่โมงไปเวลา
มันเป็นข้าวต้มมัดใส่กับมะพร้าวกับน้ำตาลคลุกเข้ากัน คนอีสานจะรู้ดีค่ะ
น่าจะอยู่นี่ประมาณ 3-4 โมงนอกนั้นก็จะกลับไปนอน แม่เปิดแต่ยามเช้าบ่ครับ
นี่ค่ะ
จ้า
แสดงว่ามืดมือกันนอนเว้นอย่างเดียวกัน
แถมให้สักค่ะนี่กับกะทิซื้อนำ
โอ้กับข้าวแพงๆเนี่ยกับข้าวโล80
อืม
บาท
ยอมตื่นตั้งแต่ตี 1นะครับแต่ทั้งวันก็จะได้นอนสบาย
ข้าวแห้งนี้ที่ขายโล70 บาทไม่ขาย 60 บาท
ค่ะ
โอ้ยจะขายเขาขึ้นมาขายหน่อยนะ
เท่าบาทค่ะแม่
3 โล 3 โลเนาะ3
5 โล
หาเดียว ที่หาโลบอก5 โล
ไม่
5 4 400 500พอดีลูก
รอได้หมด
ค่ะ
เอาไปถุงก็ของข้าว
เอาฝากไว้กับเพิ่นไปได้ปะคะ
ฝากอะไร
เอาฝากไปน้ำคนตัวเนาะ
ฝากไว้น้ำคนนะ
เออฝากไว้ฝากไว้
เอาอย่างนี้หลาย
ค่ะ
ไป
เอาไปซื้อสมจิต นี่ค่ะไปซื้อส้มจิตกับผลไม้แอปเปิ้ล
แม่ขอ อันนี้ก็ยังไม่มาเพราะว่าเช้าเกินไปน่าจะยังไม่มาเช้าเกินไป
องุ่นก่อน แล้วก็จะหมดแล้ว เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรมากค่ะ ซื้อแค่ของหวานไป ให้พระ
ส่วนมากที่เห็นบ้างอยู่ก็คือ น่าจะเป็น
ตั้งแต่วันเผาเลยนะคะนี่ หนูมา
ที่
ตลาดเช้าด้วยกัน
คนทำการตอนเช้านะ ว่า
เพราะว่าเราทำดีเรา ทำไม่ได้ออกกล้องนะคะ <laughs> มาตลาดเช้าเกือบทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันที่แกเสียยังไม่ค่อยได้นอนเลย
ผมเชื่อว่า
ได้นอนวันละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ โอเคแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะ ไปเอารถเทรลเลอร์ ได้ยินคร่าวๆว่ามัดจำไว้ มาดูนะคะว่าจะเป็นคันไหน
เอาไปใส่พระหลวงปู่บ่
อันกับของหวานคือกัน ให้เพิ่นกินแต่ของหวานเลยเพิ่นสิเป็นเบาหวาน
อ๋อมันคือยังไว้แต่ว่า
ไปเถอะไปฉันสิไปซื้อบักส้มเอง
ต้มใช้อีกเนี่ย
อยู่หั่นล่ะ ทั้งในตลาด ไปนำเพิ่นล่ะ
รถติดรถติด ปกติตอน ถ้าเช้าจริงๆนะตี 4ตี 5ตอนนี้ไม่มีที่จอด อันนี้เขาจะว่างไว้สำหรับพวกขายหมูปิ้งขายอะไร
ตลาดว่างนะคะวันนี้ปกติมานี่ เต็มลานแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คร่าวๆน่าจะประมาณตี 3ตี 3เกือบจะตี 4แล้ว แล้วก็จะไปซื้อผลไม้นะคะมากเลยพี่น้อง ไม่รู้ว่าผลไม้จะได้ไหมคะนี่ เดินไปดูก่อน หนูว่ามันมีหรือเปล่านะ วันนี้ตลาดโล่งมากเลย ไม่มีอันอยู่นี่ก็ไม่มีส้มจี๊ด ไปดูอีกร้านก่อนว่ามันจะมีไหม สมกับคำล่ำลือว่าตลาดสด อยู่นี่น่าจะเมนไปดูก่อน นี่มีอยู่ ส้มจี๊ดเหลืออยู่พอดี ส้มจี๊ดจักบาทค่ะนี่ ค่ะ200ลดให้ได้บ่ค่ะคันเอาสองลัง
สองล้านคือเอาอะไร90ไป
ค่ะเอาสองลัง แอปเปิลมีเป็นลังบ่ค่ะ
ต้นนี้ก็เป็น ออกแล้วนะนี่จะปลาเหลือเป็นลัง เอาเป็นลังบ่กูใส่เป็นลังไหนก็ได้
เอาลังหนึ่งค่ะลังละจักบาทค่ะ
อันนี้นี่80หน่วยก็72หน่วยจะเอาลังแบบไหน
เอา72ค่ะ
72เอาน้ำ600
600โอเคลังหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะมีร้านเดียวนะ เราเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องซื้อค่ะ แล้วก็ต้องซื้อองุ่นด้วย องุ่นโลละจักบาทค่ะ
อันนี้เมาเบอร์ซ่าที่นี่60 บาท เอาจังนั้นมาใส่ถุงเอา
60
เดี๋ยวมายังน่ะ
องุ่นเอาจัก2 โลนะคะ
คือบ่เบิด นี่แค่นั้นนะที่6โลละ60 บาทธรรมดามัน80 บาท
เพิ่นนั่นเอา2 โลหนูก็เลยต้องเอาค่ะ
เออนับเป็นเลยแล้วสั่นเขาไม่ สาม
องุ่นสดนะ
72โรงเรียน72
เอาหน่วยใหญ่นะคะ2 กิโลก่อน เพราะว่ามีแอปเปิลมีส้มอยู่ค่ะ โอเคนะพี่น้อง ก็เราก็ซื้อไปแค่นี้ก่อน ก็กำลังเก็บแอปเปิลใส่ค่ะ มันมีแค่ร้านเดียวนะมันเลือกไม่ได้แล้ว เพราะว่าตลาดวันนี้โล่งโล่งมาก นี่ แอปเปิลอันนี้ก็สวย แต่เราเลือกที่จะเป็น นู่นดีกว่า กล้วยไม่ได้ซื้อนะคะ กล้วยอยู่บ้านเอาไว้แล้ว
น้องกองเอาไปละน้องกอง
บ่ค่ะส่ำนี้ก่อน
โอ้ทำนี่เนาะ
ลดให้ได้เด้อค่ะซื้อหลายแนว
น้องกองคือ
เอาไปส่งได้บ่ค่ะนี่
ทะเบียนรถอย่างเจ้าใจยังไง
อยู่นี่ค่ะนี่
โอ้เขามี
รถตู้
แล้วไปซื้อของแล้วไป
ซื้อแล้วแล้วค่ะนี่ล่ะ ไปนำกันก็ได้ค่ะ
ไปน้ำกันมันได้อยู่ตรงนี้หารอที่นี่เลย ไปจ้าไปจ้าของอันนี้เลย เอาเลยจ้า
คิดค่าเสียหายค่ะ
อันนั้นถุงละ20 บาท แอปเปิลกล่องนึงส่วนสองกล่องนั่น เออก็เอา1,230 บาท
ไอ้เอก
แล้วก็แอปเปิลกล่องกล่อง
กล้องโอเค
เอาลองกิน
เอาองุ่นมัน
1,230นะคะ
เนี่ยแค่ไม่ยอม
<laughs> นี่ค่ะส้ม ค่ะ
ไปเลยค่ะไป
ไป โอเคค่ะเราเสร็จสิ้นภารกิจอ่ะ เนี่ยซื้อแค่นี้แหละ ซื้อถุง กับขนมเอาไปกินเล่น เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเดินดูด้านนอก มันโล่ง ปกติมันขายอยู่ด้านหน้านะคะส้มจี๊ด
103หรือ315
แต่มันไม่มีที่ จะซื้อแล้วต้องจำเป็นต้องซื้อร้านนี้ค่ะ ปกติแพ็คละ180นะคะส้มจี๊ด จำเป็นต้องซื้อค่ะ โล่งมากปกติมันแน่นเลยนะคะ คนมาตลาดเช้าก็ มาไม่เยอะค่ะเล็กๆน้อยๆมา เอาดอกไม้ก่อน ดอกไม้ค่ะเอาไปแล้วแม่นบ่ค่ะนี่
อ่าไหนซี่
ดอกไม้
ซี่ตำ
สองคู่ค่ะ
ดอกดาวเรืองมันบ่
ค่ะค่ะนี่แหละ
บ่น่าลาบบ่น่ะ
ที่ว่ามาเอาแล้ว
จ้ะ ใหญ่ที่สุด
ค่ะพี่
เอาไปแล้วลูก
ค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเจ๊แอมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ